เออสไปเปิดมาสตันเวทไฟบลาสโซครับทีซาเวต สับยับต่อสับอีกหนึ่งทีครับเฟิร์สบัตครับ ทีซาเวตจัดการด้วยบล็อกไปผมเปิดมาสวยหรูครับทางด้านทีวัน จะถ่ายทาวเวอร์ครับผมไทนี่เข้ามาช่วยก่อนนะ แล้วต้องดูเอเดดพอเพจว่าเอ็กโซซิซึมครับผม จะตัดได้แค่ไหนเออร์สไปครับสตันไปแล้วก็ถอย ทอดมาฮุบสตอมเหยียบสองดับเบิลเดดปาดหนึ่งครับ สตาร์ซอมหยอดไม่โดนกันทีมแต่นั่นบูมี่จัดการไวมอนไปได้ฮะ สตาร์ซอมหยอดลงแล้วแอโร่ไม่โดนครับลากกันไปก่อนครับคราวไม่พ้นอยู่ดีฮะ อาแบทไรเดอร์กดดันเดดพอเพจไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับบีมอัดลงไปกลางกาครับอีคลิปเปิดมาคู่คู่ครับอิ่มอร่อยหรือเปล่าฮะ โดนอีคลิปแบบเต็มช็อคเวฟหน่วงไปตอนสามครับและแอโร่ผ่านไปหลังคู่คู่ โดนทอสบีบลงมาโดนบีบหยุดไว้ครับ ซาซอมหยอดลงยังต่อตายครับคูคู่เปิดมาซันเวฟไฟบลัสไปคุกกี้ยังต่อครับโอ้โหเลือดเยอะเกินครับแวนการ์ด พอแวนการ์ดมาแล้วก็ยืนได้ครับ ทอร์แรนบทเข้าไปผมเซฟเฟอร์ตายฝั่งนี้เฟมิงลาโซ่แล้วไฟเผา รอดหรือเปล่าครับอีกทีเดียวเท่านั้นก็เลือดเหลือยี่สิบฮะ แต่พีดเปิดมาอีกทีเฟรมเบรกน็อกไปฮะ และบีมลงยัดต่อทอสอัดเข้ามาแอโร่จัดเต็มหลังเฟมิงลาโซ่ครับ มีละหน้าแรกกับไลออนบอกไลออนถอยออกไปได้ผมโดนคุกกี้ช่วยฮะบีมอัดไลออนแล้วไม่ตายแล้วนี้เอ็กโซซิซึมเปิดมาครับพอมินวิสฮะ ทอสดีดมาเฟมิงลาโซ่เลยฮะเอา What ทอสดีดมากะว่าจะแบบ อะไรครับเนี่ย คือพี่แกจะทอสมาสตอมเหรอรู้เหรอว่าแบทไรเดอร์มันไล่ไวกว่าฮะจาผีผมยั้งไว้หนึ่งทีครับทางด้านคูคู่ครับโดนไซเลน ปอทำเมื่อกี้เสร็จครับ พาเพื่อนไปตายได้แท้ครับผมไทนี่ครับรวบตึงมาฮะแต่ damage จะพอหรือเปล่าฟิงเกอร์ฉีดไปสกีว่ากระชากย้ำต่ออาเบลตายครับ บูมี่เข้ามาเอาแล้วครับเลือกไปที่ไลออนไลออนไวมอนตายครับผม ด้านของฝั่งเซฟเฟอร์โดนทีมจัดการแล้วผมตัดไป บีมใส่คูคู่ครับผมคูคู่โดนทอสโยนไปก่อนฮะ เฟมิงลาโซ่จับกระชากดึงไว้ผมรอสกีเวอร์กระชากย้ำต่ออีกครั้งครับผมอัดทาวเวอร์เทียร์สองรัวๆฮะแล้วไฟไฟเผามาแบบอิ่มๆเลยครับไลออนสตาร์ทอีกสองครับสวยงามครับทีวัน double kill นั่นข่าวแล้วตัวนี้ดึงย้ำมาต่อที่ทางฝั่งอาเบลอาเบล ไซเลนมาต่ออีกที stun ทันไป stun ทันซะด้วยครับผมแล้วโบกเป็นข้อโบกโบกเข้าไปเดินมาโบกโบกเข้าไปโบกอีกทีโบกย้ำอีกครั้งครับผมคิลลี่สปีดทีซาเวตตรงกลางนี่ข่าวไล่มาที่บล็อกบล็อกคูซอฟไปแล้วแอโร่ยัดลงต่ออ้าวจังหวะเผลอเหมือนกันผมเผลอตัวเผลอใจแล้วโดนดับเบิลสตาร์ฟาวเฟรมเบรกถอยไปก่อนแล้วไฟไฟครับข่าว มีซอฟเวฟสตันเวฟไฟบลัสไปฮะ แอโร่ผ่านไปย้ำต่อที่เฟมิกลาโซ่ไปฟิกเกอร์เดชีดอีกทีครับเซฟเฟอร์จากการบล็อกไปแล้วฮะ ช็อคเวฟหนึ่งมาบอลทำกินเสร็จครับหยอดลงรัวๆหยอดย้ำอีกหนึ่งทีผมสแคตเตอร์เปิดไปคราวจากการได้อาเบลไปแล้วครับส่วนด้านโลของทเวนตี้ทีซาเวโดนกระชากลากถูหรือเปล่าฮะ สแกนไปวงแดงขึ้นซะด้วยครับเรเดียนเปิดมาเฮกจังหวะนี้ครับไลออน แล้วก็สตันไปแอโร่ผ่านมาไม่โดนใครครับผม เขาแลกกันหรือเปล่าไอ้ครับจังหวะนี้เอาแล้วทอนครับพยายามจะช่วยครับไทนี่ครับไม่รอดส่วนอาเมลก็ตายผมเจอจีครับ ฟิงเกิลเดนจากเดินไว้บอลเองและอีคลิปเปิดมาแบบงงๆอาร์พีจับรวบตึงลุมตีเข้าไปใส่ลูน่าลูน่าตายครับดาเมจไม่พอ แสงเกียร์ฉามาส่งครับผมบอลเมื่อกี้เสร็จปัดมันกันเต็มครับผมทีมตายครับผมแล้วต่อเนื่องด้วยเทนบ็อกเซนทองคนดีคนเดิมว่าโดนสับคลีแปดร้อยไปเรียบร้อยดับเบิลคิวของนันทีซาเวทฮะ ดูดูข่าวครับอันนั้นนั่นแน่ อันนั้นนั่นแน่ อันนั้นนั่นแน่ อันนั้นนั่นแน่อันนั้นนั่นนั่นแน่ มันร้ายจริงๆครับผมคลิปสวอปเวฟมาไม่ตายฮะโอ้โหจะเทคจะสตันจะยังไงครับผมสตันไปแล้วแล้วถอยครับไวบอล เอาละรวบสองมาจังหวะนี้ครับลากกันยาวฝั่งนี้ก็ไล่ครับผมโบกเสร็จแล้วลูน่าตายครับไม่มีคนช่วยลูน่าครับฝั่งด้านหลังนี้ครับผมจัดการเซฟเฟอร์ไปก่อนครับ ลูน่าเอาออฟโพซิชันแล้วผมแล้วก็โดนไล่ฆ่าไปครับไฟเออร์ไฟเผาย้ำต่อเนื่องผมสตาร์ซอพยายามจะหนีหนีไม่พอสับขี้แตกไปอีกหนึ่งครับ double kill นาทีซาเวต ไฟเออร์ไฟเปิดก็คราวเฟมิงลาโซเอาลูน่าครับเอาดีดไม่โดนด้วยครับบูมมี่ครับใจเกเรครับผมแล้วโอ้โหเฟเบกลงลากอาร์พีจับรวบสองมาจังหวะนี้ลูน่าตายพร้อมเรือตัวของฝั่งอาร์เมลเลยฮะ ข้าวหัวเราะเลยครับฮ่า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  เฟเบกน็อกลงล่างครับผมแล้วก็อาร์พีจับรวบสองครับเดือดจะจัด อ่าฮ่าฮ่า เคาะมาผมใส่ด้านคูคู่คูคู่ไปอัดเขาคาหน้าบอกครับคราวนี้เปรี้ยวซ่าผม เปรี้ยวซ่าไม่พอแถมยังปากแจ๋วด้วยฮะฮ่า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  แอโร่ผมไปโดนไลออนฮะ แต่ว่าไม่มีเครื่องบ้านแล้วครับสำหรับเรื่อง ที เอ็น ซี ตีด้านโดของบาร์ไปกระชากมาครับคู่คู่ไม่โดนฮะ เอี่ยวตัวหลบไปได้ครับบล็อก ทีซาเวตหวดบาแรกแตกครับผมสองทางแล้วก็ถอยกลับครับ พอทางฝั่งเดนโบเวตกับลูน่าจะเกิดแล้วนะ ยึดมาได้คุณซ้อมเปิดไปใส่สแนปไฟโปกใส่เซนทอเซนทอตัวเปี้ยวครับ พ่วงกันเลยทีเดียวผมแอโร่ผ่านมาผมโยกไปก่อนเอาโดนครับทางด้านแม็กนัทแต่แม็กนัทจ่าย อาร์ พี ได้ไหมแล้วอาร์เมลดูดซุมเลือดไปเอาร้านทอนไม่เข้าเลยผมแล้วอีคลิปเปิดเลยหรือเปล่าไอ้ทางด้านนี้ไม่กล้าเปิดอีคลิปครับอยู่กันเยอะเกินจะรับไหวครับเพกเปิดมาต่อไวมอนฮูสตอมครับผมซื้อเกิดมาเหยียบสองจังหวะนี้อีกทีอีคลิปเปิดลงจะได้นะอาร์พีจับรวบไปโดนครับลูน่าครับลูน่าจะดีพ้นไหมเรดคิงครับหวดอยู่หวดแบบไม่หยุดและแอโร่อยู่เทิร์นเรดคิงไว้แต่นั้นเซฟเฟอร์บนคุกกี้มาเหยียบครับทางด้านตัวของแกปีก็ตายไปเจอเรดคิงครับผมเคาะคนละหัวแล้วก็เรียบร้อย triple kill ของทีซาเวตอ้าว จี จี เลยครับผม congrats ครับ ที วัน ครับเป็นที่หนึ่งของซีซั่นนี้ครับ Southeast Asia รับแต้ม ดี พี ซี ไป ห้าร้อย แต้มครับ อิ่มอร่อยไปรอบเพลย์ออฟครับผม ไมโปรโดตาเทนก็อตโอ้โห มีชาวเอาซะด้วยครับ แก้วแหววกันเลยทีเดียวครับ ที วัน ว้าว